การดูแลรักษาเกียร์ในรถยนต์ออโต้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่สมควรมองข้ามกันนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกันนะครับและนี่นะครับก็คือ 5 สิ่งที่ไม่ควรทำเกี่ยวกับเกียร์รถยนต์ออโต้นะครับไปฟังกันได้เลยครับ ข้อ1นะครับไม่เปลี่ยนเกียร์ขณะที่รถยังเคลื่อนที่อยู่นะครับ เช่นจาก D ไปยัง P นะครับหรือก็จาก R ไปยัง D นะครับ เพราะอาจทำให้เกิดการเสียหายของเกียร์ได้ครับ ข้อ2นะครับไม่เปลี่ยนจาก P ไปยัง D นะครับขณะที่เหยียบคันเร่งอยู่นะครับ อาจทำให้เกียร์เกิดการกระแทกหรือเสียหายได้นั่นเองครับ ข้อ3นะครับไม่ขับในเกียร์ N นะครับขณะวิ่งทำให้การควบคุมรถยากนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับ ข้อ4นะครับ ไม่ปล่อยให้เกียร์อยู่ในเกียร์ P นะครับขณะที่เครื่องยนต์ทำงาน อาจทำให้ชิ้นส่วนเกียร์เสียหายได้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับข้อ5นะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ขับรถเมื่อน้ำมันเกียร์ต่ำนะครับ อาจทำให้เกียร์ขาดการหล่อลื่นและเสียหายได้นั่นเองครับ การดูแลรักษาเกียร์นะครับ ตามนี้นะครับจะช่วยให้ขับรถปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ และนี่นะครับก็คือ 5 สิ่งนะครับที่ไม่ควรปฏิบัตินะครับ เกี่ยวกับการใช้เกียร์ออโต้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Exclusive Car ด้วยนะครับ